ฟังก์ชันคือความสัมพันธ์ที่ค่า x แต่ละค่ามีค่า y ได้เพียงค่าเดียว เขียนเป็น f x เท่ากับ y การวาดกราฟของฟังก์ชัน หนึ่ง การสร้างตารางค่า เลือกค่า x และแล้วคำนวณ y จากสูตร f x นำคู่ x y ไปวางไปวางลงบนแกน x y สาม เชื่อมจุดเป็นกราฟตัวอย่าง เช่น ฟังก์ชัน f x เท่ากับ x กำลังสอง x เป็นค่า สอง ลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ฟังก์ชัน f x เท่ากับ x กำลังสอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ อันนี้เป็นอันนี้เป็นกราฟพาราโบลา วาดจุดแล้วเชื่อมไปจะได้กราฟเป็นพาราโบลา การหาโดเมน f x เท่ากับ x กำลังสอง a เท่ากับหนึ่ง b เท่ากับศูนย์ c เท่ากับศูนย์ พาราโบลาเปิด ต่อไปเราจะหาจุดยอดของพาราโบลาใช้สูตร x เท่ากับลบ b หารด้วย สอง a เมื่อแทนค่า b เท่ากับศูนย์และ a เท่ากับหนึ่งจะได้ x เท่ากับลบศูนย์หารด้วยสองคูณหนึ่งเท่ากับศูนย์ จากนั้นแทนค่า x เป็นศูนย์ลงใน f x จะได้ y เท่ากับ f ศูนย์เท่ากับศูนย์ยกกำลังสองเท่ากับศูนย์นี่นะคะ ดังนั้นจุดพาราโบลาคือ สรุปคำตอบนะคะ โดเมน เท่ากับ x เป็นจำนวนจริงทั้งหมด เรนจ์มากกว่าศูนย์หรือเขียนเป็นช่วงคือศูนย์ infinity ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องลิมิตทางด้านซ้ายและลิมิตทางด้านขวานะครับ เมื่อเราพูดว่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a หมายถึงค่าที่ x เข้าใกล้เมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับ แต่ถ้าเราต้องดูพฤติกรรมของ x จากด้านใดด้านหนึ่งของ a เราจะใช้สัญลักษณ์ตามนี้นะครับ ก็คือลิมิตทางด้านซ้ายเราใช้สัญลักษณ์เป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ x เข้าใกล้ a ลบนะครับ แล้วก็ลิมิตของทางด้านขวา เราก็จะใช้เป็นนี่ครับ a บวกครับ มาดูโจทย์กันนะครับ ก็คือโจทย์โจทย์ข้อที่หนึ่งคือให้ f(x) เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง เมื่อ x น้อยกว่าสามนะครับ แล้วก็ x ยกกำลังสองลบสองเมื่อ x มากกว่าสามนะครับ แล้วเราจะมาหาลิมิตของ สาม ทางด้านซ้ายและด้านขวาแล้วก็หาลิมิตของสามครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับ ก็คือผมก็จะเขียนโจทย์ลงมาเลยครับอย่างนี้ แล้วก็ลิมิตเข้าใกล้ทางด้านซ้าย ก็คือตัวที่ x เนี่ยครับ x มันน้อยกว่าสามครับ ก็เลยเราเราจะใช้เป็นตัวนี้ครับ ก็แทนลงมาเลยครับ แล้วก็แทนค่าเข้าไปครับ ก็คือว่าเราก็จะได้คำตอบเท่ากับห้าครับ แล้วก็มาดูลิมิตทางด้านขวากันบ้างครับ นี่ครับ ผมก็จะยกมาจากตรงนี้นะครับนี่แล้วเราก็มาดูดูว่าลิมิตทางด้านขวาก็คือ x มากกว่าสามครับ x มากกว่าสามก็จะใช้ตัวนี้ครับให้มาใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ผมก็จะจะยกลงมาเลยครับ แล้วก็แทนค่าเข้าไปครับคำตอบก็ได้เท่ากับเจ็ดครับ แสดงว่าข้อนี้พอพอมาหาค่าลิมิตของสามแล้ว มันไม่เท่ากันครับข้อนี้ไม่เท่ากันก็คือหาค่าไม่ได้นะครับเนี่ยครับว่ามันไม่เท่ากันครับ แต่ว่าถ้ามันเท่ากันอ่ะ เราจะเขียนคำตอบที่เท่ากันลงไปเลยครับ ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรดาทองแก้ว รหัสนิสิตหกแปดสองศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่ง คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชันต่อเนื่องเงื่อนไขนะคะ โดยเราจะพิจารณาโดยการหา f(x) และ f(x) เข้าใกล้เข้าใกล้ x ทางซ้ายหรือ x ทางขวานะคะ โดยถ้า x x x เข้าใกล้ทางซ้ายและทางขวามีค่าเท่ากัน ฟังก์ชันนั้นจะเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องค่ะ ถ้าไม่เท่ากัน ฟังก์ชันนั้นจะเป็นฟังก์ชันไม่ต่อเนื่องค่ะ ดังตัวอย่างโจทย์ f(x) เท่ากับ สอง x ลบสามลบ x ยกกำลังสามก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง x บวกหกก็ต่อเมื่อลบสอง ขอโทษค่ะ x มากกว่าลบสองและน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งค่ะ จะไปดูตัวอย่างโจทย์กัน
จากตัวอย่างโจทย์ f(x) เท่ากับ สอง x ลบ x ยกกำลังสามก็ต่อเมื่อ x มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสอง x บวกหกก็ต่อเมื่อ x มีค่ามากกว่าลบสองแต่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเมื่อ f(x) เท่ากับลบสองขั้นตอนที่เราจะหา f x โดย f(x) มีค่าเท่ากับลบสองจะเข้าเงื่อนไขข้อที่หนึ่งก็เอาลบสองไปแทนใน x ได้เลยค่ะก็จะได้สี่นะคะขั้นตอนต่อไปเราจะหาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบสองทางซ้าย ก็จะได้ สอง x ลบ x ยกกำลังสามเท่ากับสี่ค่ะ ขั้นตอนต่อมาจะมาหาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบสองทางขวาก็จะได้เท่ากับจะเข้าเงื่อนไข ข้อที่สองค่ะจะได้ x บวกหกเท่ากับสี่ดังนั้น f f x เท่ากับลบสองเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ ลิมิตที่มีค่า f(x) เพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด f(x) เข้าใกล้อนันต์ ลิมิตคือแนวโน้มของค่าฟังก์ชันเมื่อค่าของตัวแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ลิมิตเข้าใกล้อนันต์คือค่าของฟังก์ชันจะเข้าใกล้ค่าหนึ่งเมื่อค่าของตัวแปรเพิ่มขึ้นไม่มีที่สิ้นสุด หรือเข้าใกล้อนันต์นั่นเองค่ะ เช่นดังตัวอย่างนะคะ ก็คือลิมิตเศษ สอง เอ็น ส่วน ห้าบวก n เมื่อ n เข้าใกล้อนันต์เท่ากับสอง ก็คือนะคะ เมื่อ n เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่าของ สอง เอ็น ก็จะเข้าใกล้สองมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถึงแม้จะไม่เท่ากับสามก็ตาม ในตัวอย่างของโจทย์ของลิมิตที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ก็จะเป็นโจทย์ก็คือลิมิต ห้า x กำลังสองบวกหนึ่งส่วน x บวกสามนั่นเองค่ะ เมื่อ x เข้าใกล้อนันต์ โดยวิธีทำนะคะก็คือแบ่งเศษและส่วนด้วยตัวแปรที่มีดีกรีสูงสุด ซึ่งในที่นี้ก็คือเป็น ห้า x กำลังสองนั่นเองค่ะ เพราะตัวส่วนนะคะมีดีกรีแค่หนึ่งเอง ดังนั้นเมื่อเราวิเคราะห์แล้วนะคะ ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะคะ ลิมิตก็จะลู่ไปที่ เข้าใกล้อนันต์นะคะ ในที่นี้ เมื่อ x ใหญ่มากเศษก็จะโตตาม นั่นก็คือ ห้า x กำลังสอง แต่ตัวส่วนนะคะโตตาม x ผลลัพธ์ก็จะโตตาม ดังนั้น ห้า x กำลังสองส่วน x เท่ากับ ห้า x ซึ่งเมื่อ x เข้าใกล้อนันต์ก็จะทำให้ x เข้าใกล้อนันต์นั่นเองค่ะ หมายความว่าค่าของฟังก์ชันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ เมื่อ x เข้าใกล้อนันต์นั่นเองค่ะ โจทย์ข้อต่อไปค่ะ ลิมิตลบ สี่ x กำลังสองบวก สอง x ส่วน x บวกหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้อนันต์ โดยวิธีทำนะคะก็คือตัวเศษเป็นพหุดีกรีสองก็คือลบ สี่ x กำลังสอง ตัวส่วนนะคะก็เป็นพหุดีกรีค่ะ มี x นั่นเองค่ะ เช่นเดียวกับข้อแรกเลยนะคะ ข้อนี้ดีกรีสองส่วนดีกรีหนึ่งลิมิตก็จะลู่ไปที่เข้าใกล้ x แต่ในที่นี้นะคะ ค่าของตัวสัมประสิทธิ์ของพจน์หลักนี้ก็คือลบสี่ก็จะทำให้แบบคูณกันยังไงก็จะเป็นตัวค่าไปทางด้านลบ ลิมิตก็จะเป็นลบอนันต์นั่นเองค่ะ หมายความว่าค่าของฟังก์ชันนี้จะลดลงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อ x เข้าใกล้อนันต์นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่ในหัวข้อที่ ห้า เรื่องทฤษฎีเกี่ยวกับลิมิตที่ได้รูปแบบศูนย์ส่วนศูนย์โดยการใช้เทคนิคการหาค่าลิมิต เรื่องนี้จะสำคัญในแคลคูลัสมาก โดยเฉพาะเวลาหาค่าลิมิตของฟังก์ชัน ที่เมื่อนำค่าไปแทนแล้วเนี่ย จะได้ศูนย์ส่วนศูนย์ จะเรียกจะเรียกรูปแบบนี้ว่ารูปแบบไม่กำหนด รูปแบบนี้ไม่สามารถสรุปค่าลิมิตได้ทันที จึงต้องใช้เทคนิคต่างๆในการจัดรูปเพื่อหาค่าลิมิตได้ เช่น การคูณพจน์ร่วม การหาค่าของโลปิตาล เป็นต้นค่ะ เงื่อนไขของลิมิตศูนย์ส่วนศูนย์เนี่ยสรุปมาให้แล้วแบบสั้นๆ หนึ่ง ต้องแทนค่าเข้าไปแล้วได้ศูนย์ส่วนศูนย์จริง สอง ฟังก์ชันต้องนิยามรอบๆจุดนั้น แม้ไม่ต้องนิยามตรงจุดก็ได้ สาม ถ้าใช้กฎของโลปิตาล ฟังก์ชันต้องหาอนุพันธ์ได้รอบๆจุดนั้น เรามาดูตัวอย่างโจทย์ จงหาค่าของลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้สอง เราจะ เราจะลองแทนสองเข้าไปดูก่อนว่ามันจะได้ศูนย์ไหม นี่แทนสองเข้าไป มันจะได้ศูนย์ส่วนศูนย์ ซึ่งเรียกรูปแบบนี้ว่าไม่กำหนด เราก็เลยข้อนี้มันจะใช้ มันจะใช้การคูณพจน์ร่วม ซึ่งจะเอาจะคูณทั้งเศษและส่วนด้วยพจน์ร่วม แล้วมันจะกลายจะมันจะเปลี่ยนจากลบกลายเป็นบวก เราลองแทนเข้าไปเลย พอเราได้แล้วเนี่ย เราก็จะเอามาคูณกัน ซึ่งเราจะคูณในตัวแรกก็คือสองวงเล็บนี้ เอามาคูณกัน เขียนลิมิตเหมือนเดิม ลิมิต x เข้าใกล้สอง คูณด้วยกันก็จะกลาย ก็จะเหลือ x ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง เจอบวกหนึ่ง จะกลายเป็นลบหนึ่ง ข้างล่างก็เขียนเหมือนเดิมเลยค่ะ ใส่วงเล็บให้มันด้วยนะ อ่ะ เราได้รูปแล้ว เขียนลิมิตเหมือนเดิม ลิมิต x เข้าใกล้สอง เห็นไหมตรงนี้มันเอามารวมกันได้ เราจะเอามารวมกัน มันจะเหลือ x ลบหนึ่งบวกลบหนึ่งจะได้ลบสอง ข้างล่างก็เขียนเหมือนเดิม อ่ะเราจะเห็นว่ามันตัดกันได้แล้วทั้งบนทั้งล่าง ตัดเลยค่ะ เขียนลิมิตเหมือนเดิม ข้างบนตัดแล้วมันจะเหลือหนึ่ง ข้างล่างก็จะใส่พจน์เดิม พจน์ที่เหลืออยู่ เราได้อยู่ในรูปนี้แล้ว เราจะลอง เราจะลองแทน แทน เราจะลองแทนสองเข้าไปใน x ลิมิต x เข้าใกล้สอง หนึ่ง สองลบหนึ่งบวกหนึ่ง ลิมิต ข้างบนเป็นหนึ่ง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง บวกกับหนึ่ง ลิมิต x เข้าใกล้สอง เอามา เอา เอาตัวตรงนี้มาบวกกัน ก็จะได้หนึ่งส่วนสอง อันนี้คือคำตอบสุดท้ายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลิมิตอนันต์ x เข้าใกล้ infinity โจทย์ลิมิต สอง x กำลังสองบวกสามส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้ infinity แล้วก็ตีแตกโจทย์กันจะได้ว่า สอง x กำลังสองส่วนด้วย x กำลังสองบวกด้วยสามส่วนด้วย x กำลังสองอ่าแล้วก็เอ่อเศษด้านล่างต่อคือ สอง x กำลังสองหารด้วย สอง x กำลังสองบวกด้วยหนึ่งส่วนด้วย x กำลังสองฐานอันไหนฐานเหมือนกันฐานเหมือนกันแล้วก็จะตัดตัดมันจะกลายเป็นหนึ่งต่อมา ก็จะได้ว่าสองบวกกับสามแล้วก็วงเล็บลิมิตหนึ่งส่วนด้วย x ทั้งหมดยกกำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้ infinity อ่าหลังจากนั้นก็คือต่อมาเอาหนึ่งที่ตัดเมื่อกี้ลงล่างบวกกับวงเล็บลิมิตหนึ่งส่วนด้วย x ทั้งหมดยกกำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้ infinity อ่าต่อมาอันไหนฐานเหมือนกันฐานเหมือนกันเราก็จะตัดตัดให้มันหมดกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดต่อมาแล้วก็เรียกว่าสองบวกกับสามแล้วก็เอาศูนย์ลงมาเมื่อกี้อันที่เราตัดมาแล้วก็ส่วนด้วยหนึ่งบวกกับศูนย์ต่อมาเอาสองลงมาก่อนเพราะสามกับศูนย์ก็คือสามกับศูนย์คือกำลังคูณกันก็จะได้เป็นศูนย์นะครับทุกคนเออจากนั้นเศษด้วยหนึ่งเพราะหนึ่งบวกศูนย์ก็แล้วก็ศูนย์เอ่อคูณกันแล้วก็เป็นหนึ่งอ่าแล้วก็จะได้ว่าสองส่วนด้วยหนึ่งแต่เขาไม่นิยมใส่กันถ้าเศษน้อยกว่าสองด้านล่างก็กลายเป็นสองเท่านั้นค่ะขอบคุณค่ะ
การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันที่จุด x ใด การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันที่จุด x ใดๆ คือการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชันที่จุดนั้นๆ หรือก็คือความชันของเส้นสัมผัสที่จุดนั้นบนกราฟของฟังก์ชัน ซึ่งสามารถทำได้โดยใช้นิยามของอนุพันธ์ หรือใช้สูตรสำเร็จรูปที่ได้จากการหาอนุพันธ์ ตัวอย่างอนุพันธ์แบบใช้นิยาม โจทย์กำหนด f(x) เท่ากับ สอง x กำลังสองบวกสี่ จงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x สูตรการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน dy by dx เท่ากับลิมิตเมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์เท่ากับ f คูณ x บวก h ลบ f(x) ส่วน h นำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาแทนในสูตรจะได้ สอง x บวก h กำลังสองบวกสี่เท่ากับ สอง x กำลังสองบวกสี่ส่วน h x บวก h กำลังสองทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์จากสูตรหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง จะได้สอง หน้ากำลังสองก็คือ x กำลังสองบวกสองหน้าหลังก็คือ สอง x h บวกหลังกำลังสองก็คือ h กำลังสอง บวกสี่ นำลบคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บจะได้ลบ สอง h กำลังสอง ลบสี่ส่วน h ต่อมาก็จะได้ ลิมิตเมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นำสองคูณกระจายเข้าไปในสมการ จะได้ สอง x กำลังสองบวก สี่ x h บวก สอง h กำลังสองบวกสี่ ลบ สอง x กำลังสองลบสี่ส่วน h ตัวที่ตัดกันได้นำมาตัดกันก่อนก็คือ สอง x กำลังสอง ตัดกับบวก ลบ สอง x กำลังสอง บวกสี่ตัดกับลบสี่ จะเหลือ ลิมิตเมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ ก็คือ สี่ x h บวก สอง h กำลังสองส่วนสอง นำมาแยกตัวประกอบจะได้ สอง h คูณ สอง x บวก h h ตัดกับ h ก็จะเหลือ สองคูณ สอง x h ก็จะได้ สองคูณสองเท่ากับสี่จะคำตอบก็จะเท่ากับ สี่ x ตัวอย่างอนุพันธ์แบบใช้สูตร สูตรที่หนึ่ง ตัวอย่างก็คือ d เจ็ด ส่วน dx เท่ากับศูนย์ ตัวอย่างที่สอง dc ส่วน dc เท่ากับหนึ่ง ตัวอย่างที่สาม dx กำลังแปดส่วน dx ก็คือจะได้ นำแปดที่ยกกำลังลงมาด้านล่าง ก็จะได้แปด x อยู่ที่เดิมเลขชี้กำลังลบหนึ่ง จะได้ แปดลบหนึ่งจะได้เจ็ด คำตอบก็คือจะได้แปด x กำลังเจ็ด สูตรที่สี่ d สาม x กำลังหกส่วน dx จะได้ นำสาม ที่เป็นด้านหน้ามาไว้ด้านหน้า d ก็จะได้ d สาม d x กำลังหกส่วน dx x กำลังหกก็ทำเหมือนสูตรที่ผ่านมาก็คือนำ x นำหกลงมาด้านหน้า และเลขชี้กำลังลบหนึ่งจะได้เท่ากับสาม หก x กำลังห้า สามคูณหกก็เท่ากับสิบแปดจะได้สิบแปด x กำลังห้า สูตรที่ห้า ก็คือ d x กำลังห้าลบสองส่วน dx จะได้ dx กำลังห้า ส่วน dx ลบ d สอง ส่วน x ก็คือ นำสอง ตัวนี้มาแยกให้เป็นสองสมการ แล้วก็ทำเหมือนสูตรที่ผ่านมาห้า นำลงมาไว้ด้านหน้า และเลขชี้กำลังลบหนึ่ง ส่วนสมการด้านหลังก็คือ เหมือน สูตรที่ผ่านมา d สองส่วน dx จะได้เท่ากับศูนย์ จะได้ ห้า x กำลังสี่ลบศูนย์เท่ากับ ห้า x กำลังสี่